ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ครั้งหนึ่งเคยเป็นหงส์สตีฟแม็กมานามาน ขอขอบคุณทรูวิชั่นส์สดที่นี่ที่เดียว ในช่วงวันเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองความเป็นมหาอำนาจลูกหนังแดนผู้ดีในช่วงยุค 90 ทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโดดเด่นเป็นอย่างมากในระบบการเล่น ที่แบบเน้นความสำคัญของผู้เล่นตำแหน่งปีกทั้งซ้ายและขวา แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะครับสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ให้กำเนิดปีกขวาจอมลีลาผู้มีฝีเท้าไม่เป็นสองรองใครให้ก้าวขึ้นมาประดับวงการอีกคนหนึ่งเช่นกันคำถามคือถ้าให้แฟนหงส์นั่งนึกถึงชื่อของผู้เล่นปีกขวาในยุค 90 ที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก พวกเขาจะนึกถึงใครกันล่ะครับ และคำตอบก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับเพราะชื่อเดียวที่จะผุดขึ้นมาในความทรงจำย่อมหนีไม่พ้นชายที่มีชื่อว่าสตีฟแม็กมานามานว่ากันว่าสตีฟแม็กมานามานนั้นนะครับมีความสามารถในเชิงลูกหนังที่แตกแขนงออกมาจากความเป็นอังกฤษมากที่สุดเพราะไม่ได้มีดีแค่การวิ่งไปให้สุดเส้น แล้วเปิดบอลเพียงแค่อย่างเดียว หากแต่ยังมีท่วงท่าลีลาการกระชากลากเลื้อยไปกับลูกบอลที่ไม่ต่างอะไรกับนักเตะภาคพื้นทวีป นอกจากชั้นเชิงเข้าขั้นคลาสสิกสตีฟแม็กมานามานยังพกจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือใบหน้าอันหล่อเหลาพร้อมมัดใจสาว ซึ่งเมื่อนำคุณสมบัติเด่นๆทั้งสองอย่างที่เขามีมาคลุกเคล้ารวมเข้ากับสถานะความเป็นลูกหม้อที่ก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ 17 ปี จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยครับที่เขาจะกลายเป็นดั่งมิตรรักขวัญใจแฟนหงส์แม้ในความเป็นจริง พื้นฐานของสตีฟแม็กมานามานนั้นนะครับจะชื่นชอบสโมสรเอเวอร์ตันซึ่งถือเป็นคู่ปรับร่วมเมืองกับลิเวอร์พูลซึ่งมันก็มีช่วงแรกๆที่เขายังเป็นเยาวชน ต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินทว่าด้วยความที่ระบบอะคาเดมี่ของหงส์แดงในยุคนั้น ดูมีอนาคตที่น่าฝากตัวรับใช้มากกว่าแม็กกาในวัย 15 ปี จึงไม่ลังเลที่จะฝากอนาคตของตนเองไว้ที่เมลวูดหากพูดให้โรแมนติกก็คงต้องบอกว่าชะตาของเขาถูกเขียนเอาไว้เพื่อให้มาเป็นตำนานของหงส์แดงนั่นเองครับและด้วยความเป็นเด็กชอบเรียนรู้ แถมยังจัดอยู่ในหมวดเรียนรู้ไว แม็กมานามานจึงใช้เวลาเพียงแค่ 2 ปีในรั้วอะคาเดมี่ลูกหนัง และก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในวัย 17 ปี ภายใต้การทำทีมของเคนนี่ดันกิส ก่อนที่ในซีซั่น 1991-1992 แม้ตำแหน่งกุนซือจะเปลี่ยนมาเป็นแกรมซูเนตแต่ด้วยความสามารถของแม็กมานามานทำให้กุนซือหนวดหินยังคงไว้วางใจ และส่งเขาลงสนามอย่างต่อเนื่อง เคียงข้างกับตำนานอย่างเอียนรัสและดีนซอนเดอร์ จนสุดท้ายครับก็สามารถก้าวไปคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้ในปี 1992 โดยภาพจำก็คือสตีฟแม็กมานามานนั้นนะครับมักจะยิงประตูสำคัญได้อยู่บ่อยครั้ง แม้จะมีอายุ 20 ปี แต่ต้องบอกเลยว่าฝีเท้าของแม็กก้าในเวลานั้น ถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมาก และได้รับการพูดถึงจากสื่อว่าเป็นปีกอนาคตไกลคนหนึ่งของวงการ โดยเคล็ดลับอย่างหนึ่งของสตีฟแม็กมานามานก็คือการได้เรียนรู้วิชามาจากรุ่นใหญ่อย่างจอห์นบาร์นที่ถือเป็นพี่เลี้ยงของเขาในช่วงที่เขายังเป็นเด็กดาวรุ่งในชุดเยาวชน โดยแม็กมานามานนะครับจะคอยซึมซับและจดจำทุกอย่างที่รุ่นพี่ทำนอกจากนั้นนะครับตัวของแม็กมานามานเองก็ยังมีหน้าที่ขัดรองเท้าให้กับจอห์นบาร์นรวมถึงนักฟุตบอลรุ่นพี่คนอื่นๆอย่างสตีฟนิโครอนนี่วีแลนไปจนถึงอลันเฮนเซนโดยแม้จะไม่ใช่หน้าที่หลักที่ต้องขัดรองเท้าให้กับทุกคน แต่แม็กมานามานก็เลือกที่จะทำด้วยเหตุผลเพราะว่าเขาอยากใกล้ชิด เพื่อซึมซับภาควิชาความรู้มาจากนักเตะรุ่นใหญ่ในทีม และเอามาประยุกต์ใช้กับการเล่นของตนเอง ผมน่าจะเป็นนักเรียนที่มีอาจารย์เยอะที่สุดแล้ว พวกรุ่นพี่เขายอดเยี่ยมมากๆ ทุกคนสอนผมทุกอย่าง ไม่มีความหยิ่งทะนงใดๆ พวกเขาจะสอนผมเสมอว่า ถ้าแพ้ก็ต้องแค่เงยหน้าขึ้นมาสู้ใหม่ มันคือทัศนคติของนักเตะลิเวอร์พูลในยุคนั้น ซึ่งมันเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตของผมเลย หลังจากคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้สำเร็จในปีแรกที่เขาก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว เส้นทางลูกหนังของเขาก็พุ่งขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง โดยอย่างที่บอกครับ เขากลายเป็นตัวที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก โดยเขาพังงาดขึ้นมาในตำแหน่งปีกดาวรุ่ง ตีคู่มากับไรอันกิกของแมนยูไนเต็ดที่ร้อนแรงขึ้นมาในเวลาไล่เลี่ยกัน ในปี 1995 สตีฟแม็กมานามานนั้นนะครับ พาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพ โดยที่เขาเป็นผู้ยิง 2 ประตูในเกมนัดชิง ที่เอาชนะโบตันไปได้ 2-0 ด้วยความที่ยิ่งลงสนาม ยิ่งได้ประสบการณ์ ยิ่งได้วาดลวดลาย ออร่าความเป็นยอดนักเตะก็ยิ่งจับแน่นขึ้น แม็กมานามานในเวลานั้นเสมือนเพชรที่แวววาว เปล่งประกายระยิบระยับ สะดุดตาทีมใหญ่ๆทั่วทั้งวงการ แม้กระทั่งบาร์เซโลนากับยูเวนตุสเอง ก็ยังตกเป็นข่าวว่าต้องการจะดึงปีกรูปงามรายนี้ไปร่วมทีม ในสนนราคาที่มีการคาดเอาไว้ว่า หากเกิดการซื้อขายขึ้นจริง จะไม่ต่ำกว่า 12 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเยอะมากๆในยุคสมัยดังกล่าวครับ และถ้าถามว่าตัวเลขระดับนั้นมัน overrate เกินความจริงไปหรือไม่ ก็ต้องบอกเลยว่าบางทีมันอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำครับ เพราะสถานะของแม็กมานามานในเวลานั้น ไม่ต่างอะไรกับหัวใจในเกมรุกของสโมสรลิเวอร์พูลที่เปรียบเปรยกันว่าหากใครหยุดแม็กก้าได้ก็คือหยุดลิเวอร์พูลได้นั่นเองทว่าสิ่งที่มาพร้อมกับชื่อเสียงก็คือเรื่องของกิเลสและความหลงใหลในสิ่งที่นักฟุตบอลยุคนั้นไม่ควรทำสตีฟแม็กมานามานพาตัวเองเข้าสู่แวดวงการแฟชั่น โดยแฟนหงส์น่าจะจำได้ดีว่าในยุคนั้นนะครับสโมสรอุดมไปด้วยแก๊งดาวรุ่งหน้าใสวัยหนุ่มที่มีหน้าตาดีหลายคนเป็นแกนหลักของทีม นอกจากสตีฟแม็กมานามานก็ยังมีเจสันแมคเคเทีย สแตนคอรีมอร์ ร็อบบี้ฟาวเลอร์ เดวิดเจมส์ไล่ไปจนถึงลูกพี่ใหญ่แห่งความหล่ออย่างเจมี่เลดแนปโดยภาพจำที่ทุกคนนึกออกทันที ก็คือฉายาที่สื่อตั้งให้ว่าเป็น Spice Boy ที่สวมแว่นกันแดดสุดหรู ใส่ชุดสูทสีขาวรามแบรนด์อาร์มานี่ก่อนเกมนัดชิงฟุตบอลถ้วย FA คัพในปี 1996 กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันเนื่องมาจากก่อนการแข่งขัน พวกเขาเพิ่งได้รับสัญญาจากแบรนด์ดังอย่างอาร์มานี่ อูโกบอส และท็อปแมน แถมยังเพิ่งตกลงสัญญากับบริษัทโมเดลลิ่ง ผลลัพธ์ในเกมนัดชิงถ้วย FA คัพในครั้งนั้นลิเวอร์พูลแพ้ให้กับคู่อริอย่างแมนยูไนเต็ดและจากนั้นมาครับมันก็เริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาของเส้นกราฟที่ตกต่ำของสตีฟแม็กมานามานเขาถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าไม่มีสมาธิกับการเล่นฟุตบอล จนมียอดการทำประตูและแอสซิสต์ที่น้อยกว่ามาตรฐานที่เคยทำได้ จากที่เคยมีช็อตมหัศจรรย์ จากที่เคยยิงประตูสำคัญสำคัญให้กับทีม มันก็ได้หายไปเมื่อแม็กมานามานนั้นนะครับก้าวเท้าสู่แสงสีของวงการแฟชั่น แม้จะไม่อยากยอมรับในจุดนี้ แต่สถิติก่อนและหลัง มันเป็นตัวเลขหลักฐานที่ยืนฟ้องอย่างชัดเจนครับขณะเดียวกันนะครับว่ากันว่าความพ่ายแพ้ต่อแมนยูไนเต็ดใน FA คัพปี 1996 มันยังเป็นเสมือนจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือ โดยมีเชลาอูลิเย่ผู้จัดการชาวฝรั่งเศส เข้ามารับหน้าที่ตรงนี้ในปี 1998 และมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โอกาสในการลงสนามของสตีฟแม็กมานามานเริ่มน้อยลง ตรงจุดนี้นะครับมันกลายเป็นปัญหาที่ยังคาใจแฟนหงส์มาจนถึงปัจจุบัน ว่าทำไม เขาต้องย้ายไปเรอัลมาดริดคาใจก็เพราะว่าเขาย้ายไปแบบไร้ค่าตัว เนื่องจากสัญญานั้นหมดลง คาใจก็เพราะก่อนหน้านั้นนะครับ เขาสามารถตอบแทนสโมสรได้ด้วยการย้ายไปบาร์เซโลนาแบบที่ทีมนั้นสามารถได้เงินค่าตัวของเขา คาใจก็เพราะว่าไม่เข้าใจว่าทำไม เขาถึงเลือกจะปล่อยให้สัญญาหมดลง โดยไม่ตอบรับสัญญาใหม่ที่ทีมได้เสนอให้ และเดินจากไปเฉยๆแบบนั้น ซึ่งมันเป็นการจากลาที่ไม่สวยงาม และทำให้แฟนหงส์แดงในเวลานั้น มองว่าเขาเป็นคนที่ไม่สำนึกบุญคุณสโมสรเลย หลังใช้ชีวิตเป็นหงส์แดงมาร่วม 10 ปี สุดท้ายครับในปี 1999 สตีฟแม็กมานามานก็กลายเป็นอดีตของแอนฟิลด์และไปเริ่มต้นใหม่กับเรอัลมาดริดปิดฉากความทรงจำการครั้งหนึ่งเคยเป็นหงส์แดงเอาไว้ที่ 61 ประตูกับ 31 แอสซิสต์จากการลงสนาม 347 เกม แม้จะไม่อาจพูดได้ว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดที่เลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลพอหลังจากไปร่วมทัพราชันชุดขาว สตีฟแม็กมานามานเองก็สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้ถึง 2 สมัย แต่ในแง่ของการเป็นที่จดจำนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าเขาอยู่ใต้เงาของดาวดังสโมสรเรอัลมาดริดพอเมื่อเวลาคนนึกถึงกาลาติกอสชื่อของแม็กมานามานมักจะตกสำรวจไปเสมอครับเพราะผลงานโดยภาพรวมทั้งหมดของเขากับทีมไม่ได้เป็นอะไรที่น่าจดจำครับเบ็ดเสร็จจำนวน4ฤดูกาลนับตั้งแต่ในปี 1999 ที่สตีฟแม็กมานามานนั้นนะครับสวมเสื้อราชันชุดขาวเขาลงสนามไปทั้งสิ้น 158 เกม ยิงไปเพียง 14 ประตู โดยแม้จะดูว่าเป็นความล้มเหลวในแง่ของการเป็นที่จดจำแต่ก็ต้องยอมรับว่า 4 ฤดูกาลนั้นนะครับตัวเขาก็มีส่วนร่วมกับทีมมากพอที่จะได้ชื่อว่าเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปน 2 สมัยแชมเปี้ยนลีกอีก 2 สมัยในปี 2000 และ 2002 ดังที่ได้กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้เลยครับและแม็กมานามานนะครับนับเป็นผู้เล่นจากเกาะอังกฤษคนแรกๆที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในการย้ายออกมาค้าแข้งในต่างแดนแถมยังมีตัวเลขที่น่าทึ่งตลอดเวลา4ฤดูกาลที่แม็กมานามานนั้นอยู่ในถิ่นซานติเอโกโมนาบิลทีมราชันชุดขาวนั้นนะครับทำผลงานทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลรายการแชมเปี้ยนลีกได้ทั้ง4ฤดูกาลโดยคว้าแชมป์มาได้2ครั้งหลังจากนั้นนะครับแม็กมานามานได้ย้ายมาปิดฉากชีวิตการเป็นนักฟุตบอลกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยแขวนสตั๊ดไปในปี 2005 หลังจากนั้นนะครับเขาก็รับหน้าที่ในแวดวงลูกหนังไม่ได้หายไปไหนมีทั้งการทำหน้าที่ commentator เป็นทูตให้กับสโมสรเรอัลมาดริดเป็นทูตให้กับทางลาลิก้าสเปนในการโปรโมทฟุตบอลลีกเมื่อปี 2018 ไปจนถึงการรับเป็นทูตให้กับฟีฟ่าองค์กรลูกหนังโลกเพื่อทำหน้าที่ในการกระจายความนิยมของกีฬาฟุตบอลไปสู่ทุกภูมิภาคซึ่งเขาก็เริ่มงานนี้ในปี 2019 โดยมาเยือนประเทศกัมพูชาเป็นครั้งแรกนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่เขาได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่ซึ่งก็ข้องเกี่ยวอยู่ในแวดวงลูกหนังซะเป็นส่วนใหญ่และสตีฟแม็กมานามานนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งนักฟุตบอลที่มีฝีเท้าระดับพระกาฬอีกคนหนึ่งของวงการที่มักจะตกสำรวจอยู่เสมอหากแต่ยอมรับตามตรงว่าในช่วงเวลาที่เขารุ่งเรืองนั้นสองเท้าของเขานั้นนะครับสามารถสยบฟอย่าให้ต้องโค้งคารวะเขามาแล้วนั่นเองครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสตีฟแม็กมานามานที่ทางตัวเทพฟุตบอลได้รวบรวมข้อมูลมาให้ท่านได้รับชมกันในวันนี้ครับและก่อนจากกันไปอยากให้ท่านได้ชมไฮไลท์ฝีเท้าของชายคนนี้ว่ามีความเก่งกาจแค่ไหนทำไมเราถึงหยิบยกมานำเสนอในวันนี้ครับขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบและอย่าลืมนะครับหากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่เราคือเพื่อนกันวันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
คุณสามารถสนับสนุนตัวเทพฟุตบอลได้ง่ายๆครับ ใน Facebook กดไลค์กดแชร์คลิป ส่วนใน YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของตัวเทพฟุตบอลครับ ขอบคุณครับ